ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยข่าวที่น่ายินดีเป็นที่สุดค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อะโทมี่ได้รับรางวัลบริษัทที่น่าทำงานที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ ต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม และท่านประธานปาร์คฮันกิลของเรา ก็ได้รับเลือกให้เป็น ซี อี โอ ที่น่าเคารพมากที่สุดในเกาหลีใต้ ติดต่อกันถึง สาม ปีซ้อนค่ะ รวมไปถึงคุณคิมแทวอนค่ะ ผู้บริหารฝ่าย broadcasting ได้รับรางวัลผู้นำนวัตกรรมแห่งเกาหลีใต้ และคุณคิมคยองฮี ผู้บริหารฝ่ายการตลาด ได้รับรางวัล Working Mom ตัวอย่างค่ะ กิจกรรม Korea Success Tour รอบที่ สอง ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ สมาชิกที่ได้รับตำแหน่งใหม่ หรือรักษาตำแหน่งเดิมได้ ระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ เมษายน จะได้รับสิทธิ์เดินทางไปเยี่ยมชมสำนักงานใหญ่ และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ประเทศเกาหลีใต้ในเดือนมิถุนายนค่ะ และการเดินทางของสมาชิกรอบที่ หนึ่ง กำลังจะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบสาม ถึง สิบแปด มีนาคมค่ะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น รอติดตามชมกันได้ในตอนหน้าค่ะ